สวัสดีค่ะพบกับน้องใหม่ในยามเช้าๆเลยนะคะ ตอนนี้มีหมอกเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะ วันนี้ก็จะมาทำอ่า อะไรนะ ข้าวปุ๊กนะคะ อาหารที่หน้าหนาวคือต้องทำกินนะคะ โอ้ยแล้วก็ย่างร้อนๆกินเนาะโอ้ยนึกแล้วก็อร่อยวันนี้ก็จะมาทำแล้วนะคะ ก็คือมันจะมีข้าวเหนียวเราต้องเอาข้าวเหนียวทำแล้วก็งา ทำนะคะงาปุ๊กอ่า วันนี้เราก็จะมาทำ ข้าวปุ๊กกันนะคะ <laughs> ไม่ได้กินนานเพราะว่าปีละหนึ่งครั้งเองนะคะถือว่า อ่าใช่ปีละหนึ่งครั้งที่ได้กินนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้า เขาทำขายก็ได้กินอ่าแต่เขาไม่ทำแล้วทำใช่หน้าหนาว แต่อันนี้คือเราจะมาทำกินเองไปเลยนะคะ <laughs> เช้าเช้าแบบนี้แม่ก็จะ นึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวก่อน ให้ข้าวสุกก่อนนะคะ <laughs> ถ้าเอาไปตำเป็นเม็ดอย่างนี้มันไม่ได้นะคะมันไม่อันนั้น เราต้องนึ่งข้าวนะคะแล้วก็แม่งามมีนะ เอาข้าวมาตั้งแล้วก็ตั้ง หม้อหนึ่งอ่าแล้วก็ค่อยหดข้าวมาใส่ข้างบนนี้นะคะ นี่เอาข้าวมาใส่แล้วก็ เอาผ้าติ๋วหม้อหนึ่งนะคะทางนี้เรียกว่าอย่างนี้ มาเป็น อุ้ย ตัวซุกเนี่ย ข้าว คืองาที่เราจะเอามาทำข้าวปุ๊กวันนี้นะคะอุ้ย ก็คือมันก็ต้องงาอันนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องไป ตำก่อน มันถึงจะละเอียดนะคะ คือเราจะ อะไรนะ ตำงา <laughs> ก็ต้องใส่เกลือนิดนึงนะคะเพราะถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่ละเอียดนะคะถ้าไม่ละเอียดมันก็ไม่อร่อยนะคะอืมต้อง ตำงาก่อนค่อยมาตำข้าวกับงาอีกทีนึงนะคะโอ้ตอนนี้ <laughs> ยังออกเลยทุกคนหนาวมากดูเสื้อ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ละ เช้าอยู่นะคะยังเช้าเช้าอยู่คลุกงาอย่างนี้ก่อนนะคะทำทีละนิดเนาะ ออกจากอ่า ร้อนๆเลยนะคะออกจากเตาเลยข้าว
ตำดิจ้ะ
อ๋อทำอย่างนี้แล้วเอาไปตำเลยนะคะ คลุกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันนะคะ
โหมาตำนะ
นะคะก็เอาครกโบราณตำเลยนะคะโหแตกหมดเลย มาหัน เอาดู ขอให้ดีทีเนาะ
ตับเกียนๆมาออกตำให้ยัง
หมู่บ้านบ้านก็คือ <laughs> จะถล่มยี่ไตนั้นมันเดีย
อืมเฮ็ดไป มันอ่อนนะ
อีอะ ตำเสร็จก็มาทำเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็เอาไปย่างอุ่นๆนะคะ แล้วก็กินกับนมข้นนะคะจริงๆก็ต้องกินกับอ้อยนะคะต้นฉบับจริงๆนี่เอาข้าวปุกมาย่างมาจีนะคะมาจีใช่ย่างเนาะ จีนั้นร้อนอย่างนี้นี่คนทำก็คือ แม่เพียวพองเองนะคะ
น้ำคะบอกก็จ้ะ
ตัวยัน
เอามา หอมมากเลย
กับพวกนี้ น้ำทิพย์เขาใจ
โอเค
แต่ถ้าสับตุ๊กตักตักตัก
ลองที่อันมาจากเรามันก็หายไปเลยจ้ะ
อืม
หนาวๆอย่างนี้ก็กินข้าวปุ๊กแล้วก็อร่อยอ่า นานๆกินทีก็ อร่อยอย่างนี้แหละ <laughs> ก็คือข้าวปุ๊กก็คือทำง่ายเองนะคะก็เอางางาปุ๊กที่เขาทำอะค่ะ เอามาล้างน้ำแล้วก็เอาทำตากแห้งไว้อ่าแล้วก็เอามาตำตำให้มันละเอียดนะคะแล้วค่อยมาตำกับข้าวเหนียวอุ่นๆแบบเอามาตำอย่างนั้นตำให้แบบอันนั้นเลยแต่อันนี้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะแต่ว่า ถ้าทำจริงๆ ถ้าเขาทำขายนะเขาจะตำแบบละเอียดมากเลยนะคะ อ่าแล้วก็เอามาย่างหรือว่าถ้าไม่อยากย่างนะคะชอบอันทอดก็เอาไปทอดได้ตัดแล้วเอาไปทอดได้นะคะคืออร่อยเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าส่วนตัวน้องเหมยชอบอันย่างมากกว่าเพราะมันหอมอ่ามันหอมถ่านหอมอะไรด้วยนะคะ แล้วก็เอามาจริงๆอ่ะต้นฉบับมันจริงๆนะทุกคนมันจะกินกับอ้อยมันเป็นอ้อยก้อนอืมมันต้องกินกับอ้อยนะคะมันถึงจะอร่อยตั้งแต่เด็กก็คือ กินข้าวปุกกับอ้อยนะคะแต่โตมาเดี๋ยวนี้อ้อยมันก็ <laughs> นั่นอยู่นะคะก็ กินกับน้ำนมข้นอืมก็จะง่ายเนาะ ก็คือแกะนมข้นมา จิ้มนมข้นเลยนะคะจริงๆมันต้องกินกับอ้อยเนาะ แต่ว่ากินนมข้นก็ได้เหมือนกันก็อร่อยเหมือนกันนะคะก็ อร่อยอยู่นะคะก็ทำตามกันได้เลยนะคะ เอ่อแล้วก็งาต้องใช้งาปุ๊กทางไทยมีหรือเปล่าน้องเมย์ก็ไม่รู้ <laughs> ก็คือ ตอนไหนนะพี่พองเคยทำข้าวปุ๊กขายนะคะ ใส่ถุงแบบแพ็กเกจเออติดหน้าพี่พองไว้หน้าถุงอะไรอย่างงี้ <laughs> หน้าซอง ทำขายด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว ขายเครื่องสำอางขายอะไรเองนะคะ คลิปนี้ก็มาทำ อ่ามา ให้ดูว่าทำข้าวปุ๊กอะไรอย่างนี้แล้วก็อร่อยนะคะทำตามกันได้เลยยามหนาวๆอย่างนี้เพราะตอนนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะคะนี่ โอ้ย ตอนนี้ก็ เท่าไหร่แล้ว <laughs> ยังหนาวๆยังมีหมอกนิดๆอยู่เลยนะคะเฮ้ย อ่าก็ ถ้ามีคนเยอะๆอะไรอย่างนี้ถ้ากินข้าวปุ๊กแบบตรงอันนั้นอะอันเนี้ย กินแบบเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็น่าจะอร่อยเนาะถ้าพี่พงษ์พี่ตื้อเขากลับมาก็กินด้วยกันมันจะอร่อยนะคะแล้วก็ อ่อมไผ่อ่อมไผ่เขาเรียกไงอะ ที่เขา สุมเอออะไร <laughs> ไม่รู้แล้วเนี่ย อ่า ย่างไฟไม่ใช่ย่างเธอสิ <laughs> ไม่รู้ อ่ามาก็เยอะๆอย่างนี้ก็กินก็อร่อยนะคะ แต่นี่กินสองสามคน ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ <laughs> โอเค คลิปนี้นะคะ น้องเหมยก็มา เออเออมาให้ดู <laughs> ถ่ายให้ดูนะคะว่าข้าวปุ๊กทางนี้ทำง่ายหรือทำยาก อาจจะทำแบบที่เขาขายหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่างาค่ะ ตอนที่เราจะไปตำ เราต้องใส่เกลือเข้าไปด้วยมันถึงจะอร่อยนะคะ เค็มๆนิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่ใส่มันก็จืดๆหอมๆอย่างนี้เองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องเหมยก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องเหมยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ